อันนี้เราอยู่ที่ไหน
Walking
Walking อันนี้ walking นะแต่เราเอารถเข้ามาได้
Walking เป็นตำนานไปแล้วครับ
walking นะแต่เราเอารถเข้ามาได้จ้า โอ้ยปิดไปเยอะ โอ้ย
ปิดกันเพียบเลย
โอ้ ยสาวๆไม่ทุกคนสาวๆสาวๆไม่สวย อันนี้บาร์ สตาร์คลับอันนี้เป็นบาร์ของรัสเซียเหรอ
ใช่
อันนี้เป็นบาร์ของรัสเซียสาวๆรัสเซียเลยของนอกนี่ของนอก ของนอก วันนี้อะไร808คือบาร์อะไรเนี่ยอุ้ย ดูดีเนาะ ดูดี มาเต้นเชียร์แขก walking street ทุกคน
เป็นครั้งแรกนะครับ ที่สามารถรถเข้ามาได้ในเวลานี้
ฝั่งนี้ก็สาวๆโอ้ยเพียบค่ะ ละนาง เอ้ย ละนาง
ครั้งแรกนะครับ ที่เอารถเข้ามาได้ในเวลานี้
ตอนนี้ก็5 ทุ่ม
เป็นประวัติศาสตร์นะครับ
รถจอดกันเพียบเลย walking กลายเป็นถนน
ประวัติศาสตร์นะครับที่ขับรถผ่านมาได้ครับ ประวัติศาสตร์อีนี้มารินปิด
ไหนมาลิน
นี่ไง
นี่แหละ
มารินดิสโก้ มารินดิสโก้ ปิด
หมดแล้วสุดซอย
ยาวนู่นสุดซอยอยู่นู่นแรมบริหาร
โอ้โหอันนี้มีต้นมะขามด้วย
ต้นมะขาม หลายร้อยปีครับต้นนี้ ศักดิ์สิทธิ์ Insomnia Insomnia มีคนมาเที่ยว
โอ้ยคน
Insomnia
รถระวัง มัวแต่ถ่ายรูปกันจัง โอ้ยชุดสวย
โทนี่ ไปเถื่องไปเช่าเสื้อวิ่งอย่างนี้
อยู่ไหน
โทนี่
โทนี่
เมื่อกี้
เช่าเลยเหรอ
เช่าตัวมิกปิดแล้ว
ขายไม่ได้เสื้อก็ไม่ขายขายไม่ได้
ดูดิปิดหมดเลย
ปิดหมดเลยเนี่ย เจ๊หน่อยซีฟู้ด อยากเดินทะลุไปฝั่งนั้นคือเป็นทะเลไหมด้านหลังร้านของเขาเป็นทะเล
ทะเล
วันนี้ปิดเยอะมากปิดล้างขนาดนี้เลย
โอ้ยไม่อยากเชื่อเลยแถวนี้ ก่อนบูมตาย เมื่อก่อนบูมมากครับพี่น้อง ห้องพักเหลือ700ครับพี่น้องใน Walking ไม่เคยมี โอ้โต
จงตาถูกใจเปิดห้องเลย700
ห้องพักคืนละ700ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ใน Walking นะครับผม ไม่ว่าวันไหนๆ แต่หลังโควิด <laughs> ห้องละ700ใครอยากมาพัก
จะครบปี
ชมบรรยากาศได้เลย ถูกๆ700
โอ้ยโรงแรมนี้ปิดแล้ว
สยามเบชอปิดอ่ะ
สยามเบชอเหรอ
เอาตายแล้วสยามเบชอ ไม่ปิดมั้งอย่าง ปิดแล้ว
ปิดปะไม่ปิด
ไม่รู้
ไม่ปิดเนี่ยแต่ไม่มีแขกไม่ปิดหรอก
ร้านอาหารอินเดียไปเลย
ร้านนี้ที่เข้าห้องน้ำบ่อยๆอ่ะ
ใช่ โอ้
เมื่อก่อนพี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
เออ
ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม
มิโก ตาย มิก เรียบร้อย โอ้ my god ตาย รถสองแถวไปไหนหมด วินมอไซค์ ตับ จบข่าว
พัทยาซิตี้จ้า
จบข่าวแล้ว เรียบร้อย โอ้มันก็เป็นจังซี่ วาดแล้วไม่ได้ไม่เคยขาดคน ไม่เคยลาคน วันนี้ ไปไหนดีแล้วเนี่ย
ไม่รู้สิ ไปในที่ที่ไม่เคยไปดิ
ไม่เคยไป
กลับมาที่เดิมเราเวียนทั่วพัทยาตอนนี้หนึ่งรอบ เลาะข้างหาดอย่างเดียวตอนนี้ก็คือ5 ทุ่มพอดี เมื่อกี้เราอยู่นี่ประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งเนาะ นี่ก็5 ทุ่ม ดูดิดูถนนดิ
โจ
ถนน
โอ้ยจราจรหาจับฝรั่ง
ไทยฝทำไมจะจับฝรั่งเหรอ
เออ
ไม่วางแท่นไม่วาง
มันอยู่นานแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้ไอ้ตัวคันเหลือง
จีนไม่ใช่ฝรั่งเมื่อกี้อะ
ไอ้นั่นน่ะเสีย ตัวนั้นที่รู้จัก
ตำรวจท่องเที่ยวอะไรน่ะ
อืม เงียบ
เงียบกริบ
โอ้แต่รับไม่ได้
ร้อน
อยู่พัทยามา20 ปีเพิ่งเคยเจอ โอ้ย
ได้หนีกลับบ้านรอบสองอ่ะเนี่ย
ตาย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  ขึ้นมอเตอร์ไซค์มิ่ง
จะมีคนช่วยซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไปไหนกันหมดเนาะไม่รู้อะไร
ลุงคนนั้น
ไหน
ขนตุ๊กตาขายรถซาเล้ง
โอ้ ยากอะ
สงสารจัง
ยากมากๆดูสภาพ ใครจะมีกำลังป่าเพียบ
นี่เหรอ
สวัสดีบาร์เยอะ โอ้ยมันคอมมาเลยเนาะ เงียบกิ๊บ นกเอ้ย โอ้โหไม่เคยเป็นแบบนี้
นี่ร้านอาหาร
โอ้ย
นี่เขาสร้างโรงแรมก็สร้างคอนโด อย่างคอนโด
นี่นี่นี่ ดูดิโล่งแค่ไหนอะ ไม่เคยเป็นหรอก เดี๋ยวไปดูซอยไอ้เนี่ย ซอยเนี่ย
เรสซิเดนต์
โซนบาร์เลยแถวนั้น เนี่ยซอยเนี่ย เงียบ เงียบกิ๊บ
อันนี้จะเป็นบาร์หมดเลยใช่ไหม
เออ
พัทยานี่บาร์เยอะมาก โอ้ภูเก็ตนี่จะมีเฉพาะแค่บางลาหรืออะไรแบบ